ออกยูทูบย่านแม่ฮ้างนางไม้เขาสินำหา <laughs> บ่วิทยา
อ้าว ขอบคุณหลายๆ ครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆ ทั้งหลายนะครับ หลังจากปิดรถคันเวฟ 100 สตาร์ทมือไปแล้วนะครับ ให้หัวหน้าไปใช้งานครับผม เราก็มารีวิวเวฟ 100 ท้ายมน ตัวทนตัวประหยัดตามสัญญาที่ให้ไว้เมื่อวานนี้นะครับ มื้อนี้มารีวิวเวฟ 100 ท้ายมนตัวทนตัวประหยัดนะครับพี่น้อง เป็นเวฟ 100 เดิมๆ บ้านๆ นะครับ แต่ว่ารถเพิ่งมาฮอดนะครับ เพิ่งมาฮอด ผมบ่ได้เช็คได้หยังเลยนะครับ รีวิวตามสภาพ ขายตามสภาพ รีวิวน้ำบ่อาบไปเลยนะครับพี่น้อง แต่ว่ารถคันนี้นะครับ มีเล่มเขียว แล้วก็มีสำเนาบัตรประชาชนนะครับ ผมเบิ่งผ่านๆ นะครับ หมดบัตรสำเนาบัตรประชาชนหมด 68 นี่แหละครับ แต่ว่าผมบ่ทันได้เบิ่งเดือนนะครับผม บัดนี้ว่าสิหามาเบิ่งว่าปีใด บัดนี้ตอนเด็กน้อยมาเว้าพอดีเฒ่าแก่เพิ่นมาเบิ่งรถนะครับ จักหลงวางไว้ไส เลยหาบ่เห็นนะครับ ว่ามันเป็นรถปีใดนะครับ แต่ว่าตามเฮาเดาเอาตามรถนะครับ ก็สิประมาณปี 46 47 ประมาณนี้แหละครับ เพราะว่ามันเป็นไมล์สีฟ้าไหมครับ นะครับ มันเป็นไมล์สีฟ้านะครับ มันต้องเป็นตัวสติกเกอร์ใหญ่ไมล์สีฟ้านะครับ ก็สิเดาว่าบ่ 45 46 47 ก็ประมาณนี้นะครับ พี่น้อง รถราคาบ่เว้าตามเว้าไว้เลยนะครับ สภาพตามนี้นะครับ ราคาก็ 4,900 นะครับ สายช่างพี่น้องท่านใดสนใจหาไปซ่อมไปแต่งไปแปลงไปไฮ่ไปนานะครับ ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ รถเวฟ 100 ตัวทนตัวประหยัดนะครับ สามจุดบ่เชื่อมนะครับ ยันลงไฟมา แต่รถยังบ่ทันติดนะครับ นะครับ ยันลงไฟมานะครับ แต่ว่ารถยังบ่ทันติด ไอ้นี่มันก็อยู่พี้ครับพี่น้องนะครับ เป็นรถรีวิวตามสภาพ ขายตามสภาพนะครับ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอกันทรารมย์ครับ เบอร์โทรติดต่อกะ 0612812594 นะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ รถเวฟร้อยท้ายมนตัวทนตัวประหยัด เอกสารมีเล่มมีสำเนาบัตรประชาชนนะครับ รถบ้านๆเดิมๆนะครับ รีวิวตามสภาพขายตามสภาพนะครับ เครื่องเดิมกรองเดิมนะครับ เครื่องเดิมกรองเดิมคาบูเดิมนะครับ วงล้อก็เดิมๆนะครับสเตอร์ก็เหลืออยู่นะครับ รถจอดนานนะครับ ไม่ได้ล้างเลยครับ เรียบร้อยมันซ่อมขึ้นอยู่แล้วพี่น้อง พี่น้องท่านใดหา ราคาเบาๆไว้ใช้งาน ก็คุยได้นะครับ 061 281 2594 นะครับ ถ่ายอยู่หันมันมืดแย่งพี่น้อง มันมืดมืดกะถึงสีมืดสีค่ำแล้วก็ถึงฝ่าฝนมันก็สิตกน้ำนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับที่เบอร์ 0612812594 นะครับ ไกลๆส่งในทั่วไทย มีบริการเก็บเงินปลายทาง มีบริการซื้อขายแลกเทิร์นนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตนิดนึง นะครับ หน่อย ก็คือฝ่าฝนมาทางบนละ เมื่อวานนี้ผมรีวิวชาลีน้อย 125 ซีซีนะครับ คันสีขาว และคลิปก่อนหน้านั้นก็รีวิวคันสีแดงนะครับ ก็มีคนปิดไปทั้งสองคันแล้วนะครับ คันสีแดง ไปทางเพชรบุรีนะครับ ส่วนคันสีขาว โอ้ยลืมอ่านชื่อเพิ่นแล้วเด้อบานนี้ เอาเป็นว่าน่าจะไปภาคกลางเนาะเป็นว่าไปภาคกลางนะครับ คันสีขาว ก็ขอบคุณนะครับที่วางใจใช้บริการทั้งสองท่านสองคนเลยนะครับ แล้วก็คลิปก่อนหน้านั้น ผมก็รีวิวหลายๆคันนะครับ อย่างเช่นว่าเวฟร้อยคันสีเขียวคลิก แล้วก็คิดตั้น นะครับ ก็ติดมัดจำไปหมดแล้วนะครับ ส่วนคันที่ยังนะครับ เรามาพูดคันที่ยังเนาะ คันที่ยังตอนนี้ก็มีเวฟ110 ไอคันสีขาวตัวสตาร์ทมือนะครับ แล้วก็ เวฟ125คันสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ คลาสสิกคันสีส้มนะครับ พี่น้องชอบคันไหน สนใจคันไหนก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับ คันสีส้มก็สตาร์ทมือสตาร์ทเท้าภาษี69นะครับ เป็นคลาสสิกคันสีส้มนะครับ แล้วก็คันสีดำก็สตาร์ทมือสตาร์ทเท้าเช่นกันนะครับ ส่วนคันเวฟ125คันสีน้ำเงินก็สตาร์ทมือสตาร์ทเท้าเช่นกันนะครับ ภาษี69เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ ส่วนเวฟร้อยคันนี้ราคา 4,900 นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับ ที่เบอร์ 0612812594 ใกล้ๆส่งได้ทั่วไทยมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เวฟร้อยท้ายมนตัวทนตัวประหยัด ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นปี 4647 นี่แหละครับ มีเล่มเขียวแล้วก็มีสำเนาบัตรนะครับสามารถว่าทำเรื่องโอนได้นะครับ คันนี้ราคา 4,900 นะครับ 3 จุดไม่เชื่อมไม่เคยติดพ่วงนะครับ กดลงไฟมานะครับ ท่านใดหาราคาเบาๆไว้ใช้งานไปซ่อมไปแต่งนะครับ สายช่างก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับ 4 จังหวะ <coughs> 4 จังหวะเรียบร้อยตัวทน ซ่อมไม่ยากอะไรเยอะนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับ แล้วเราก็มาอัปเดตเหตุการณ์บ้านเมืองนิดนึงนะครับ เพราะว่าหลังๆมานี้ โอ้ยบ้านเฮาอยู่ยากครับพี่น้อง อพยพอีกแล้วครับ ทางพี่ทางน้องเฮาบ้านเฮาบ่แม่นบ้านติดชายแดนก็ มาอยู่แถวๆบ้านเฮาแล้วนะครับ เสียงเครื่องบินเสียงอันนี้ก็โอ้อันนี้อีกแล้วนะครับก็ เป็นเหตุเป็นภัยอีกแล้วล่ะครับพี่น้อง เสียงปืนเสียงเครื่องบินเสียงอันนี้ก็เริ่มรัวๆมากนะครับ ถึงผมสิอยู่ห่างอยู่แน่แต่ว่ามันก็บ่สบายใจเนาะครับเนาะ ก็เดี๋ยวนี้ก็เริ่มแล้วนะครับ แต่ว่าก็พี่ๆน้องๆก็หลายอยู่แล้วครับก็บ่มีผู้ใดหนีไปไสนะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้ระลอกที่2เริ่มมาแต่เมื่อวานนี้แล้วล่ะครับเริ่มเมื่อก่อนนี่ก็นิดนึงเมื่อวานนี่ก็ทีๆเนี่ยมื้อนี้ทีกว่าเมื่อวานนี่นะครับก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นจังไดนะครับ ก็เตรียมทางนี้ที่ไล่ไว้นะครับขนของขึ้นรถไว้แล้วครับ มีหยังก็จะบึงไปเลย คิดว่าดอกครับ มันสิเป็นบอกว่าสีชมพูคือจังว่าบ่บุนี่ครับย่านคือตอกมัดกาหน้าแล้วถึงสิตมคือเพิ่นว่าก็บ่จักนะครับ มันก็บ่แน่นอนเนาะครับ แต่ว่าเฮาก็เตรียมไว้อยู่นะครับ สำหรับผู้อยู่ไกลก็ระมัดระวังนะครับ พี่น้องเฮาก็เป็นห่วงเป็นใยกันทุกคนก็ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผม สำหรับมื้อนี้ก็บ่ได้เว้าหลายยายห่างนะครับก็สิอำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้ได้ครับมื้อใหม่วันหน้าพุ่นละมื้อนี้มันมืดมันค่ำนะครับฟ้าฝนสนละที่ก็สิตกมาแล้วนะครับผม ก็ขอบคุณพี่น้องทุกทุกคนนะครับที่อุดหนุนทางช่องนะครับ โดยเฉพาะมื้อนี้โอ้มื้อนี้มาอุดหนุนหลายคันอยู่นะครับ ก็ผู้ปิดไปผู้โอนมาก็มีก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ก็ออกส่งให้กันสุผู้สุคนนะครับ ผู้ใดซื้อรถทางช่องช่างปัญญาพาทำนะครับ ก็ให้สบายใจได้นะครับช่องช่างปัญญาพาทำซื้อจริงขายจริงส่งจริงนะครับซื้อรถได้รถนะครับผม เมื่อกี้เนี่ยนะครับท้ายสุดที่ผมถ่ายแรกๆนะครับเฒ่าแก่เพิ่นก็มาปิดไปนะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ที่มาใช้บริการนะครับก็แถวคนแถวๆเฮานี่นะครับอ้อมๆแอมเพิ่นมาค่ำแหน่จักหน่อยจังว่าก็ได้ถ่ายค่ำนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆสู่ผู้สู่คนนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่อุดหนุนทางช่องแล้วก็ทุกคนที่ติดตามและทุกๆท่าน ที่มีความห่วงใยนะครับ ที่โทรมาแจ้งโทรมานั่นนี่นะครับ ผมแล้วก็ทุกๆรูปหัวใจทุกเสียงทุกสายนะครับก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงสำบายดีสุขผู้สุขคนครับ สวัสดีครับ ราคา 4,900 นะครับ อ๋อถ่ายรูป ฝนจะตกเดียวพะโล เรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมตัวออกเดินทาง ปลายทางก็รอรับได้อย่างสบายใจนะครับ ฝนตกดีครับช่วงนี้ ขอบคุณมากนะครับที่วางใจใช้บริการครับผม ออกเดินทางไปแล้วนะครับ ปลายทางเพชรบุรี เดินทางออกจากอำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เก็บเงินปลายทางทุกๆออเดอร์ทุกๆคันนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ